สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ F30 นะฮะดีเซล full set เสียงซุปเปอร์คาร์นะครับ ดูงานอย่างนะฮะ คันนี้นะฮะใช้เป็นปลายคาร์บอน Akrapovic นะครับหม้อ EURO ARTS EXHAUST นะครับในงานสแตนเลส CNC นะครับ ตัดฟูนะฮะยิงยาวยันดาวไป เดี๋ยวลองฟังเสียงดีกว่าว่าโหดและดุดันแค่ไหนนะครับ โอ้โห แรงเลยนะฮะ คันนี้อาจจะแปลกใจนะครับทำไมผมรีวิวข้างนอกเป็น G30 ข้างในเป็น F10 นะฮะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ คันนี้เป็นรถแปลงนะครับผมนะ ก็อัปเกรดให้เรียกว่าหล่อขึ้นนะฮะ ก็หล่อจริงๆเลย ก็เอาให้ complete ก็เลยทำท่อให้เสียงดูดุดันแบบซุปเปอร์คาร์นะฮะ แล้วก็เพิ่มอัตราเร่งนะครับ ดูสิ อัตราเร่งถือว่าติดเท้าเยอะๆเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ สูตรท่อของเราจริงๆ มีเปิดปิดวาล์วด้วยนะ ทางอาร์ทอซิ่งก็มี custom พวกชุดแต่งลิ้น diff อะไรได้หมดนะฮะ ในรถที่แบบต้องการชุดแต่งเบรก M เบรก Brembo นะครับ ทางร้านอาร์ทอซิ่งก็มีหรือว่าจะจูน ECU เป็น stage 2พร้อมแต่ทำท่อเนี่ย เราจัดให้ได้ครับ ลองฟังเสียงนอกรถสักนิดนึงนะฮะ นี่ครับ ก็เรียกว่านุ่มๆ ทุ้มๆ นะฮะ ไม่แหวนมากในรถดีเซลทางเราจัดได้อยู่แล้วนะฮะ สบายมากเลยนะฮะ เรื่องโทนเสียงสนใจนะครับ มาอาร์ทอซิ่งกับ Euro Art Exhaust ท่อสูตรรับหญิงทองหล่อใจเราจูนเป็น stage 2ก็จัดให้ได้เลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณครับ